สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ล่าพาเพื่อนๆออกจากกรุงเทพกันอีกแล้วค่ะ จุดหมายของเราในทริปนี้อาจจะแปลกไปสักหน่อย เพราะเรากำลังจะไปนอนในรถบ้านกันค่ะ เปิดเข้าไปดูด้านใน ก็จะประกอบด้วยเตียงนอนสำหรับ 4 คนนะคะ มีแอร์และมีห้องน้ำในตัว ถ้าเปิดหน้าต่างออกไปก็จะสามารถมองเห็นวิวด้านนอกได้แบบนี้เลย รถบ้านของที่นี่จะตั้งอยู่รอบๆทะเลสาบขนาดใหญ่ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ อ้อลืมบอกไปว่าทริปนี้ล่าไม่ได้มาคนเดียวนะคะ และนี่คือทีมงานฟ้าจะบินโปรดักชั่นของเราค่ะ หลังจากชมบรรยากาศรอบๆเสร็จแล้ว ก็ถึงเวลาเตรียมอาหารเย็นกันค่ะ เริ่มจากการทำปลาหมึกสำหรับย่างคืนนี้ ปลาหมึกสดตัวใหญ่ๆ ไข่เต็มท้องเลย ที่นี่เขามีบริการเตาปิ้งย่างด้วยนะคะ พระอาทิตย์เริ่มตกดินแล้ว พวกเรานั่งล้อมวงและทานอาหารที่ช่วยกันทำ อร่อยไหมไม่รู้ แต่นอกจากมันจะทำให้เราอิ่มท้องแล้ว ยังทำให้เรารู้สึกอิ่มใจอีกด้วยค่ะ เราเคยอ่านเจอบทความเขียนว่า ชีวิตคือการเดินทางเข้าไปในทุ่งหญ้าอันกว้างใหญ่ เราอาจพบเจอดอกหญ้ามากมาย แต่จะมีสักกี่ดอกที่เราหยิบมันขึ้นมาชื่นชม และจะมีสักกี่ดอกที่เรารักษามันไว้ได้ ขอบคุณสำหรับมิตรภาพดีๆใครที่ชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ล่าและทีมงานด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ทริปหน้าค่ะ